YAMAHA r6 ครับจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะครับต้องบอกว่าหลักหมื่นต้นๆครับนะครับที่สำคัญครับมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มครับมาฮะเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเดินไมล์ครับสวยใสเหมือนใหม่ครับสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนทีมคันกุญแจชิปครบสามดอกครับสีดำสองสีแดงหนึ่งนี่ครับโอโชคสวยครับต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยแผงข้างบนเดิมสวยครับวันนี้ได้กันสะบัดแต่งครับจาก Hyperpro ไอ ซี ครับมาให้ด้วยครับประกับไฟฟ้าครับตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีรางปอแคนแต่งครับจากโดมิโนครับมือคลัตช์แต่งครับจาก Brembo อิตาลีครับที่สำคัญครับนี่ครับมาพร้อมกับปั๊มเบรกบนครับจาก Brembo อิตาลีเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ <coughs> ประกับคันเร่งแต่งครับจากโดมิโนนะครับชุดประกับไฟฟ้านะครับนี่ฮะต้องบอกว่าตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีรางเลยนะฮะชุดครอบถังเดิมสวยครับเป็นสีดำด้านนะฮะสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งเป็นคาร์บอนแท้สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบครอบถังแต่งจาก Clever Wolf ครับเป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกัน ชุดสีถังนะครับต้องบอกว่าเป็นชุดสีถังเดิมนะครับไม่มีบุบรักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนครับเป็นหนังเดิมครับมีรูเพียงเล็กน้อยครับตามการใช้งานครับชุดอ่ะชุดสีคันนี้ครับและสติ๊กเกอร์ลาย Iron Race มาครับก็สามารถต้องบอกว่าดู match แล้วก็เข้ากับตัวรถมากๆนะฮะมาครับด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับคิ้วหน้าแต่งจาก เอ็ม อาร์ เอ นะครับแล้วก็อุกระจกอ่าอุกระจกแต่งครับจาก Lightech นะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับต้องบอกว่าไม่มีแตกร้าวนะฮะกระบอกโช้คคู่หน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับบังโคลนหน้าเดิมครับสีเดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันยางหน้าคันนี้ต้องบอกว่าเป็นยางเบิกใหม่ครับสภาพตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบล้อด้านหน้าสีเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์แต่งนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้า เป็นแค่รอยจริงๆครับนี่ฮะคันนี้มาพร้อมกับชุดกันล้มล้อหน้าเป็นของแต่งนะครับคาลิปเปอร์เดิมสวยนะฮะมาครับ คันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะ <coughs> การ์ดหม้อน้ำแต่งจาก อาร์ แอนด์ จี นะครับอกล่างนะครับเดิมสวยครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวครับชุด fairing ด้านขวา wrap สติ๊กเกอร์ครับลาย Iron Race นะครับนี่ฮะนี่ครับสวยงามครับกันล้มด้านข้างแต่งนะครับแบบตรงรุ่นนะครับเฟรมเดิมสวยครับต้องบอกเลยว่าลายริ้วรอยนะครับแข้งเครื่องด้านขวาไม่มีรอยล้มและก็ล้มแตะนะครับ คันอ่าที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกล้องแต่งครับจาก บี เอ็ม ซี นะครับพักเท้าด้านขวาครับไม่มีแตกหักขาเบรกหลังคันนี้ไม่คดและงอครับที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจาก Akrapovic ครับนี่ครับเป็นของแท้เบิกศูนย์ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันมา นี่ครับรอบเดินเบานี่ครับอัตราเร่งคันนี้ เอ้ขึ้นเร็วลงเร็วครับ นี่ครับรอบเครื่องยนต์เดินเรียบครับผมไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มด้านขวาครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังครับนี่ครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับกรอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังนี่ครับสภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับกลมๆไม่เป็นเหลี่ยมเลยฮะนี่ครับ ท้ายท่านแต่งนะครับสามารถพับเก็บได้ครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซลาเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะครับลายริ้วรอยไม่มีเก็บงานครับนี่ฮะสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบพักเท้าด้านซ้ายไม่มีแตกหักคันเกียร์สวยครับไม่คดและงอครับระบบเกียร์ quick shifter ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะคันนี้มาพร้อมกับชุดตีนเป็ดด้านล่างเป็นของแต่งนะครับแคงเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะเลยครับเฟรมเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะ สลิงด้านซ้ายสีเดิมสวยครับและสติ๊กเกอร์ลาย Iron Red นะครับสวยงามมากๆครับมาฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้าย แห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับจะบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้าย ก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส เอาละคันนี้ ของแต่งจัดเต็มเช่นเคยครับเราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดียวกันใครหาอยู่สำหรับ r6 ตอนนี้มีให้เลือกจำนวนมากมาครับมาก่อนได้ก่อนมาก่อนเลือกก่อนแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ